สวัสดีค่ะ วันนี้คืน Fasai นะคะ Fasai by Nancy ก็อยู่ที่ E Jump Market นะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะก็มาเจอพี่ออดี้อ่ะพี่ออดี้อันแนะนำตัวหน่อย
Yes, I'm Audie, and then uh,
from America
<laughs>
เพื่อนเก่า
no, no, no.
พี่ออดี้ก็จะมาร่วมกันทำรายการทีวีกันเนาะพี่เนาะ
This yes.
พี่สอนราม
อ่าครับ
ก็ตอนนี้ทำอะไร
ทำรายการครับที่สถานี
ค่ะ
ยี่สิบสี่เพื่อประชาชน
ค่ะ แล้วก็
นะครับ
อาจารย์ธนวัฒน์
อาจารย์ธนวัฒน์คลังหยินหยางสมเด็จโต
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแนนก็จะมีรายการซึ่งเรียกว่าวาไรตี้มีทั้งท่องเที่ยวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูฮวงจุ้ย
อืม
ดูโหราศาสตร์พลัง
แล้วก็ตัวเองพวกบันเทิงเนาะ
ครับผม
อืม
แล้วสอนรามทำอะไร
ผมทำเรื่องสื่อโฆษณา
ใช่
ต่างๆครับ
เพราะฉะนั้นรายการเอ่อ Fasai by Nancy เนี่ยก็ก็จะ on air ทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เราไป go inter แล้วนะ ก็วันนี้ดีใจมากเลยมาเจอพี่ๆอ่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากให้ท่านผู้ชมตอนนี้เราชมอยู่ทั่วโลก
อ่าครับผม คือเป็นครั้งที่สองที่อาจารย์ธนวัฒน์ได้ออกกับแนนซี่นะครับ
ค่ะ
ว่าเรื่องศาสตร์ของพลังงานจักรวาลเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ธนวัฒน์ดังไปทั่วทั่วโลกแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาที่ชั้นห้า
ค่ะ ค่ะ
บิ๊กซีชั้นห้าเนี่ยเยอะมากตอนนี้กลายเป็นลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ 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 ก็ตอนนี้อาจารย์ใครอยากจะเจอเรานะ
ถ้า ครับผม
ศูนย์แปดห้าเก้าสามเก้า
อืมครับผม
เก้าเก้าศูนย์เก้า ยี่สิบสายแรกดูหมอให้ฟรี
ใช่
ยี่สิบสายแรกแจกน้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตสนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก
ทั่วโลก
ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า ยี่สิบสายแรกอาจารย์
นะไปเที่ยวฟรีใช่ไหมครับทั่วทั่วโลก
ครับ อย่าช้า
เที่ยวฟรี
เออเออ
อย่าช้านะครับต้องมานะครับมาเจออาจารย์ธวัฒน์แล้วก็ทีมงานที่อยู่ที่นี่นะครับ
เออ ค่ะ
เราจะบริการท่านอย่างดีเลย
ค่ะ
อ่าครับผม
Okay, good.
โอเค
ใช่
ก็ขอขอบคุณนะคะ น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัต
อืม
นะคะ เอ็น เค Express Travel นะคะ แล้วก็ E-Jump E-Market นะก็อาจารย์ธนวัฒน์
บริษัท อ่า ครับ ครับผม
นะคะ
สำราม
พี่พี่สอนราม
ครับ
พี่ออดี้
I'm Audie.
อ๋อ
ค่ะ
Yes.
ดี
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรา
ครับผม
สี่คนนะคะ
Nice to meet you, everybody.
อ่าฮะ ก็ on air ทั่วโลกอยู่นะคะ
อืม
ก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้เศรษฐกิจของโลกเรานะคะ
ครับ
ก็ไปได้สวยเนาะ
อ่าครับ
ก็
ของประเทศไทยก็สวย
อ่า เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะไปไหนนะคะ ก็โทรเข้ามา ยี่สิบ สายแรกเราแจกของรางวัลฟรีนะอาจารย์เนาะ
อืมครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ๊ายบ
ับ
สวัสดีครับ
าย